สวัสดีครับ FC ทั้งจ่องจันตรงเตงครับมื้อนี้มีแนวทางของ พระอาจารย์วัดป่าสายเขมรครับมื้อนี้มาตามแนวทาง งวดก้อนนี้ ให้ไปกะ950ไปติดเรื่องที่ท้ายครับ มื้อนี้ยังไงเนาะที่มาติดตามของพระอาจารย์ครับวัดป่าสายเขมรครับ ครับชมบรรยากาศครับ หาติดตามแนวทางว่า วันที่17กุมภาเนี่ยอาจารย์มันจะได้ตัวใดเนาะฝากคลิปที่แฟนช่อง ของอาจารย์ตรงเตงครับ <coughs> มันนี้ก็มาผู้เดียว ยามมื้อแลง บ่าย 3บ่าย 2บ่าย 3ติดตามของพระอาจารย์ครับ ที่มีแนวทางฝากคลิปที่ทางไหนเนาะ
ว่าเป็นจังไดน้อตรงเตียงเด้อบัด มาจังไดบัดเนี่ยฮะ
<laughs> นมัสการครับพระอาจารย์
เออเอาสาธุไปจังไดมาผู้เดียว
โอ้ยมาขอคลิปขอนี่แหละครับ ขอแนวทาง
จ้ะ
ครับโอ้
อยู่พอดีบัดนี่คันบ่ไปทางอื่น
ขอแนวทางของวันที่17กุมภานี่ครับ
โอ้ยเอาลองมองดู เอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง เอาเลขท้ายเด้เลขท้ายหน้าหลังก่อนเด้
โอ้เอาท่านก็ได้ครับเลขท้ายหน้าหลังก่อนก็ได้
เออเอาเลขท้ายหน้าหลังเด้
ครับ
เอานี่อาจารย์เขียนไว้บ่ทันได้แล้วดอกก็นั่งเขียนอยู่
โอ้ ครับครับครับโอ
เอาเลขท้ายหน้าหลัง้ไว้ให้มัน
มีโชคดีพระอาจารย์เฮ็ดไปให้เรียบร้อยแล้ว
อ้าว เลขท้ายหน้าหลังซะก่อนเด้อพากัน FC มินเฮาไปจับเพิ่งซะก่อน รวยรวยเลขท้ายหน้าหลังละเอาไป
ครับ
ใส่พิจารณาเบิ่งซะก่อน
ครับ
อันนั้นเฮาก็จะฟ้าวว่าไปเถอะถ้ามัน้
โอ
ดังฟังเขาเจ้าไปซะก่อน
ครับ คืองวดก่อนว่าอาจารย์เขาอยู่บ่ครับเขาอยู่บ่ งวดก่อน
โอ้ยมันสิเข้ามาได้ไส ไอ้ท้ายหน้าท้ายหลังเข้าตัวงวดก่อน้
ใช่นะโอ้โอ ครับโอ้
ท้ายหน้าท้ายหลังเข้ามันก็เข้าตัวนี้ล่ะนี่เข้าตัวใหญ่เฮาเนาะอันนี้เอาตัดคลิปไปซะก่อน
ครับโอ้เขาตัวใหญ่ครับ ครับ
นี่เข้าไปตัวนี้อันนะ
โอ้
เนี่ย ไปกลับเอานี่พากันไปกลับเอาบางนึงมันก็ยังกับมันออกยังกับบางนึงหั่น
ครับ กลับไปกลับเอา ออก
ออกไอ้ เขียนไว้อยู่เนาะ ออกยังเนาะออก
509 ครับโอ
509 เอออันนี้เพิ่นไปตั้ดเอาเขาเจ้าเพิ่นไปตัดเอาพากันได้เด้
ครับ
509เพิ่นไปตัดเอาอาจารย์ให้950เพิ่นไป 905เพิ่นบ่มีตัวนี้เพิ่นเอาไปจับเอาก็พากันถือ
ครับ
หมดก่อนก็จับผิดอาจารย์ก็จับผิดเนาะ
จับผิดครับเสียดายนะครับ80โอ
840 40 50 10มันออก80บ่ได้จับโอ้ยอาจารย์ไม่เสียใจ
้ <laughs> จับบ่หลายฮะ
จับบ่ถูกจับบ่ถูก
ครับ
FC มีน้องจังค่อยพิจารณาเบิ่ง
ครับ
นะ เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งซะก่อนเด้อ งวดก่อนอาจารย์จับผิดซื่อดอกอาจารย์บ่มัก ว่าที่แรกว่าเจ้า3ใส่ล่ะก็เลยเอา4ใส่ซะ
ครับดี
มือบ่หมัน
<laughs>
อะ
เสียดายนะครับงวดก่อนนี่
อันนี้ มันก็ผ่านไปแล้วละ
ครับผ่านมาแล้วอันนี้งวดใหม่เลยครับเด้อ FC เอ้ย
งวดหน้าเฮาไม่เอาเหนียว เอาเลขท้ายเด้อเลขท้าย
เด็กไทยหาจับลอตเตอรี่ไปเลยครับ
เลขท้ายหน้าหลังเด้อจ้ะเด้อ เลขท้ายหน้าหลังเข้าไปเบิ่งซะก่อน
นี่ครับได้มาแล้วครับของพระอาจารย์โอ้ยมางามแท้เลขนี่ เลขมางามแท้ ของพระอาจารย์มางามแท้เลขนี่ หาหยิบ จับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ FC แฟนช่องเอ้ย ตอนนี้ออกมาแล้วมั้งวันนี้วันที่6ที่6นะครับมันนี้ หา6ออกมาแล้วมั้งลอตเตอรี่ ของพระอาจารย์นี่ครับ
เอาเด้อเดี๋ยวหา
ตามต่อพระอาจารย์วัดป่าสายเขมรครับมื้อนี้ ครับ FC แฟนช่องครับเห็นบ่น้อครับ
เอาถ่ายสดสิ
บ่
ถ่ายสดอัดคลิปเนาะ
อัดคลิปครับอัดคลิป
เอาอัดคลิปไปซะก่อน
อัดคลิปไป
อาจารย์สิหาหม่องยืนยันให้ก่อนบัดสิว่า
ครับ
สายเขมรอีหลีบ่สิว่านะ
<laughs> ก็
สายเขมร อันนี้ก็สิเว้าไม่คือไม่
ครับ
เว้าก็สิปิดไว้เบิดนั่นล่ะ
ครับ
งวดก่อนหั่นก็ งวดที่ออก59น่ะเนาะ
ครับ
ออก59ก็ให้เขาเจ้า9 เม็ดเดียว
ครับ
บนล่าง วันนี้ก็นี่ละเบอร์โทรเบอร์หยังก็ติดต่อเบิ่งเอา
ครับ เนี่ยครับของจริงครับบ่มัน
นั่นนี่ของจริงบ่แม่นของปลอม
ครับบ่เป็นของปลอมครับ
อัดคลิปไล่หลังเบิ่งก็ได้
ครับวัดป่าสายเขมร
เราก็ใส่ดุลพินิจเบิ่ง FC แอดมินเฮาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เอา ถ้ามันมีโชคมีลาภ คือจังงวดที่ผ่านมาก็ผู้เขาเจ้าได้ก็ได้ เฮาก็ใส่ดุลพินิจเบิ่งเอา เพิ่นมาผู้เดียวอาจารย์ตรงเตียง
<laughs> เอาเพื่อเดียวครับ
อาจารย์ตรงเตียงเพิ่นมา งวดนี้ละงวดนี้ละ
<laughs>
เดี๋ยวอาจารย์ตรงเตียงมาเป็นหมู่นำงวดนี้
เว้ย งวดนี้ก็สิมีเฮ
เดี๋ยวอาจารย์ตรงเตียงมาเป็นหมู่พร้อม ต้องปะทะกันเบิ่งดู
<laughs> นะครับ
ได้เฮบ่เฮา บางนึงก็ถือว่าผิด
ครับ
อย่างมหันต์เลย
อาจารย์ครับเมื่อใดครับว่าสิเสียนจับเลขใหญ่เลขนั่นไหนครับ รอมือใด
โอ้คัน ปล่อยเร็วหลายอาจารย์ก็ตกใจนะเว้ย
ครับ พุ่นละแล้วรอมือพุ่นละครับมือใด
ปล่อยเร็วหลายอาจารย์ก็คันปล่อยเร็วอาจารย์ก็ตกใจนำบัดนี้ว่าซื้อบ่ได้มันก็เปลี่ยนไปหลายตัว
เออ ครับ
คือบางนึงหันก็อยู่นี่เนาะ
ครับ
1 กพ. วิ่งก็แม่นวิ่งผิดบัดไปวิ่ง8ข้างล่างแล่นขึ้นข้างบนซะบางนึงหั่น8เม็ดเดียวว่าซั่นบัดบนบัดแล่น4บัดบ่เข้าซะ840ติบสิเหลือใจคัก840ว่าซั่นนะ
ครับ อืม
950ว่า จังได๋ไปออก30กับ80 08บ่ได้จับเอา
อืม
ก็ถือว่าให้อาจารย์พลาดจักงวดนะตัว
ครับ <chuckles>
งวดที่23เนาะ
อืม
พลาดแล้วล่ะ FC เฮาเอ้ย พลาดงวดที่23น่ะจ้ะคันถือว่าพลาดแต่ว่ากับผู้ มีผู้ถืออยู่เด้ อาจารย์ให้ไป840เขาเจ้าไปตัดเอา เขาเจ้าไปตัดเอา80 08เด้
ครับ อืม
50ก็มีแล้วแม่นบ่ 50 40 10 10ก็มี84เฮายังมาจับเอาอยู่84อยู่ 80บ่จับเอามันมาสิไล่แท้มือน่ะแม่
ครับอืม อืม อืม ครับ 84 <laughs>
ฮะ
84ก็จับอยู่แต่ 80บ่จับเออ
เออ 48 แม่ 80บ่จับเอาแม่มันสิไล่แท้จังว่าอาจารย์จังว่าตัวเจ้าของอยู่โอ้ยเนาะว่านะ
อืม อืม อืม
งวดที่ผ่านมาเด้อ FC อย่าสับสนเด้อค่ะ
อืม
อย่าสับสนเด้อจ้าเด้องวดที่ผ่านมา1กว่าพ่อที่ผ่านมาที่มันออกไอ้308เนาะ
อืม ครับ 308ครับอืม
แม่นบ่อาจารย์เพียง ออก308ของเฮามันแบบไปเป็นแนวอื่นซะถือตัวโต๊ด2ตัว
อืม ครับ
ผู้ถือเพิ่นก็ถือนำอยู่ดอกตัวนี้ ถือนำอยู่ถือผู้บ่หลายคือว่าเนาะมันหมดเป็นตัวครับเขาเจ้าบัดไปเน้นตัวที่อาจารย์จับที่ให้หลายซะนะ
ครับ
เบิ่ง40ก็จับ50นี่ก็มาจับ48ก็มาจับ8008บ่จับมันก็โพดไปแล้ว
มันใกล้กันโพดครับ เลยบ่จับ
โอ้มันใกล้กันคือว่าน่ะ
อืม อืม ศูนย์มาแล้วนะศูนย์มาทั้งมีแต่ศูนย์อย่างเดียวศูนย์มาแล้วนะมีแต่ศูนย์ แต่จับก็บ่ได้จับศูนย์ใส่บาดนี่
เออบ่ได้จับ0 ใส่เนี่ย
อืม 40 50 10ยังไม่อีกนะ
1คู่2คู่3คู่กับ4คู่เอา80ลงใส่ก็สิไคแน่นะเนาะ
เออ ครับ 80 อืม ครับ
นะ เอาเป็นแนวทาง
อืม
ไกลๆมือเขาจังค่อยว่าอันนั้นเขาค่อยว่า มันสิตามกับสำนักใดเขาก็
ครับ
บ่ได้ว่าดอกเขาก็เอาของเฮานี่ล่ะ
ครับครับ
สิส่วนเพิ่นดังมาแต่ไสก็ เฮาจังค่อยว่ากัน จังค่อยพิจารณากัน ตัวอาจารย์ก็อยากให้ถูกทุกคนนั่นล่ะอยากให้มีโชคมีชัยกันทุกคนนั่นล่ะ มันผิดพลาดมามันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับ <coughs>
คลิปย้อนหลังก็มีหลายผู้เข้ามาก็เข้ามา อาจารย์เขาบ่อยากออกคลิปพุ่นเด้อาจารย์ตรงเตียงเอ้ยแต่บ่อยากออกคลิปพุ่นเด้
<chuckles> โอ้ใครอยู่มื้อนี้โชคดีมาพ้ออาจารย์ครับ อืม
บ่อยากออกคลิปพุ่นเด้
อืม
มีเพิ่นมาอยู่
ท่านก็บ่
อาจารย์ก็บ่ในนี่ดอกบ่อยากออกในนี่ดอกอาจารย์ว่านะ
อืม ท่านได้ มื้อนี้ก็เทิงพอดีมาก็พอดีอาจารย์เฮ็ดเลขไว้ครับ ก็เลย ความอนุเคราะห์ขอพระอาจารย์ขอถ่ายคลิปครับ
เอามาถ่ายเฮาไปเป็นแนวทาง FC แม่นเฮาเป็นแนวทางเบิ่งเอาไปจับเบิ่ง
อืม อืมเป็นแนวทาง FC
จับลอตเตอรี่ไปเบิ่งบัดคามันว่าอาจารย์ว่าแต่เลขท้ายหน้าท้ายหลังเว้ยถูกรางวัล
<chuckles>
ที่ห้าคือเพิ่นถือมื้อนึงเฮ็ดจังได
อืม
รางวัลที่ห้าก็พากันถืออยู่มื้อนึงหั่น พระอาจารย์ลงทุนไป650บาท
อืม
ถูกรางวัลที่ห้าว่าซั่นได้ 20,000ว่าซั่นโอ้สาธุนำเลยนะ
<chuckles>
<laughs> มันก็มีบัตรเข้าบัตรหลุดเนาะ
ครับ
แต่ตามสถิติมาก็บ่พอเห็นหลุดได้เนาะแต่ว่าคัน
ครับบ่ได้หลุดครับ
แต่ว่าคันผู้จับได้ถ้ามีลอตเตอรี่เฮาก็ไปจับไว้ได้เฮาก็เอาตัวตรงมันน่ะโลดนั่น
อืม อืม ครับ
เอาตัวตรงๆมันโลด ตามที่เบิ่งมาว่ามันก็บ่ทันหลุดดอก คันหลุดก็ถือว่าโชคดวงเฮาบ่ทันมีแต่มันก็สิมีแล้วล่ะมัน3คู่นึงเอาไปจับไว้
อืม ครับ
ผู้ใดเห็นแล้วก็ไปฟ้าวหยิบจับอุดหนุนรัฐบาลเฮาเด้อค่ารัฐบาลเฮาช่วยเฮา
อืม
พอได้ช่วยอาจารย์สร้างโบสถ์สร้างหอระฆังแหน่บ่ทันมีหยังเที่ย สร้างอยู่ดอกปัจจัยบ่มีก็เลยบ่ได้สร้างก็เลยหยุดไว้
<chuckles>
<laughs> บิณฑบาตฉันข้าว <laughs>
อือฮึ
อยู่นี่ล่ะ ได้อยู่ดอก มีผู้ละ10ผู้ละ20ก็มาช่วยกันก็ใครอยู่ ผู้เขามาใหม่ผู้บ่ทันได้ติดตามอาจารย์สายเขมรงวดก่อนได้มาบ่เฮ้ยอาจารย์เก่งได้มาบ่
มาครับมาโค้งสุดท้ายพอดี
มาโค้งสุดท้ายบ่จับไปผิดซะเนาะโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ จับผู้ชายจับผิดพอดีครับอืม
โค้งสุดท้ายบ่เอาไปผิดซะ
อืม เพราะบ่รู้จักเพราะว่า มันก็ไกลเติบครับจากบ้านผมมา <chuckles>
ไปคือว่าน่ะ
ได้ยินข่าวก็เลยมาติดตามครับ
เอาติดตามลองเบิ่ง
ครับ
มันก็เป็นแค่แนวทางมันเป็นแค่ของเล่นเป็นแค่สมมุติ
ครับ
เป็นรูปธรรมนามธรรมเป็นสมมุติอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน FC แอดมินเฮาอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันให้มันเป็นแนวทาง อันใดมันสิเกิดก็ให้มันเกิดอันใดมันสิได้ก็ให้มันได้ ค่ามันเป็นจังโชคจังบุญเฮาค่าบุญเฮามี ค่าบารมีเฮาเกิด ขอให้เป็นเศรษฐีในวันนี้เวลานี้ให้เป็นเศรษฐีตลอดกาล อยู่ในช่องก็ติดตามกันเบิ่งเด้อจ้าเด้อ กดกันเบิ่งกดไลค์กดแชร์ออกไปช่วยกันเพื่อเป็นสะพานบุญให้แก่พระอาจารย์สายเขมรนะจ๊ะเนาะ เนาะจังซั่นตัวเนาะอาจารย์เวียงเนาะ
ครับ
ติดตามกันเบิ่งเอาไปบอก FC เมียนก็จังซั่นนะจ้าเดี๋ยวก็
ครับครับ
พิจารณากันไหมเอาไปทายเพิ่นเบิ่ง
นะครับมาแล้วเนาะของพระอาจารย์วัดป่าไทรเขมรครับ คนเราก็รอยัก นั่นนะครับพอสิมา ติดตามไหมครับเพราะอาจารย์ก็ กำลังคำนวณอยู่ครับว่าไดิตัดหรือบ่ตัดจังใด พอเลขมันมีเข้ามีหลุดก็ต้อง คำนวณนะคักนะครับงวดนี้เขาสิปล่อยออกทางช่องครับ นะครับ สรุปเลขท้ายของ ท้ายหน้าท้ายหลังเด้อครับ เด้อ FC ของอาจารย์ตรงเตงครับนี่ครับ หาจะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ ก่อนพระอาจารย์ก็ได้อยู่ครับ เราไปหยิบลอตเตอรี่ไว้อยู่ ครับ17 กุมภา 493 267 735ครับ ท้ายหน้าท้ายหลังครับ หาหยิบลอตเตอรี่ไว้เลยครับ ครับท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับของอาจารย์ตรงเต่ง ครับ ขอบคุณมากครับ FC ครับ